สวัสดีครับ สวัสดีช่วงดึกๆครับ วันนี้มาอัปเดตมาเอ้ยบ่แม่นอัปเดตสรุปครับ <laughs> ว่าจากสี่ทุ่มกว่าตอนนี้ประมาณเที่ยงคืนเกือบตีหนึ่งเนาะอาจารย์บอส
แม่นครับ
เราหาหม้องนอนสุดท้ายแล้ว
กว่าสิได้หม้องบรรทม
นี่แหละครับเอ
เอาไหม
อห้องเจิมห้องใหม่แน่นอนครับ
เดี๋ยวบอกไม่เลย
นี่ครับเดี๋ยวพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งครับ เพราะว่าที่แรกว่าสิพากันนอนอยู่รถก็บ่เหมือนกันครับ
เบาเนาะสาวหลายเนาะ
อาจารย์เบาหวิวผู้เดียวนี่ก็เต็มรถแล้ว <laughs> หยอกหยอกหยอก <laughs> นี่ครับ
เดี๋ยวนอนเดียวกันเตรียมแล้ว
เออโอ้ยฝ่าเปื่อย
ไม่เอาสิเลยบ่ไอ้
ฮะ
เอาสิเลยบ่
อันนี้คือละว่าเป็นยังไงมันมันเอียเอียงวะเอียงวะ
บ่แล้ววะผมไม่มีแนวแย่เมียผมมีแนวแย่เสียเขาไหม
อืมครับสุดท้ายท้ายสุดนี้
ว้าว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 ่
นี <laughs> นอนนี่แหละครับทีมงานเราในความอนุเคราะห์จากซอนนุชเนาะ
เป็นหมองนั่ง
<laughs> เพราะว่าห้องเก่าก็
ถึงยึดไปแล้วครับ
เสียชีวิตไปแล้วด้วยทีมงานแดนเซอร์เขาครับก็
แสดงเนี่ยเนี่ยอะไรมัน
เออ
ไป
พี่เขาไง
เออ
บ่ว่ากันครับเพราะว่าทีมงานสาวน้อยหลายอีหลีครับแดนเซอร์ใหม่เพิ่นก็บ่มีหม้องนอน ส่วนเราก็มีแต่วัยรุ่นมีแต่ผู้บ่าวก็จั่งใดก็ได้ครับ นี่เอาครับ
ภาษาหัวงูจังเจ้า
เอาสัมภาษณ์ไอ้อาจารย์ออยครับนี
นี่ครับ
่
ผมออยลีมือปืนครับ
มือเปิดอาจารย์เนาะ ครับผมแต่อาจารย์ออยเป็นคน
โอ้ ซ้ำว่าเป็นทหารครับมื้อนี้
เออบอกกับพี่น้องท่ามันจะได้สองนาทีอีกเจ็ดนาที
นอน แม่เอาอะไร
โอ้หกนาที
นี่เด้
เออ
สัมผัสอาจารย์มาวิวนี่เด้ข้างหลังเอาเลยมาได้อยู่ไอ้กล้อง
เอา เดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ยนี่ครับ
ครับรีวิวบอลนอนครับพุ่นน่ะ
นอนเอา
ที่นอนแต่งครับที่นอนแต่ง
บ่มีแนวผัว
ห้องสร้างแล้วใหม่ๆเนาะ
หากันตั้งแต่สี่ทุ่มเนาะสี่ทุ่มครึ่ง
โอ้ยฉันสินอนเทิงรถแห่แล้วก็ปั่นปลากระป๋อง
เออสุดท้ายท้ายสุดเกือบสองชั่วโมง สรุปเป็นตอนนี้
นอนห้องใหม่
นะครับผม
อาจารย์อูบอกว่าเจิมห้องใหม่เลยว่าซั่นว่า
เออ
เลยจัดให้
ตรวจทดสอบระบบ
แต่ว่า
เตียงสองชั้นอย่างดี
แต่ว่านอนห้องแรกเด้
เออ
ห้องน้ำห้องแรกใช้บ่ได้
ครับผม
ได้ไปอาบน้ำห้องที่สาม
เออ
ไปแล้วผู้เพิ่นสำบาย
เออ
ลงล่างหมู่เนาะ
พออยู่พุ่นก็ให้เป็นในสัดส่วนของศิลปินของแดนเซอร์วงใหญ่เนาะ
โอ้คือลั่นดีแหละเอามาแล้วมาแล้ว แทงมาถือแล้วกล่องเดียว
บ่แหล้ว
FC หลายอาจารย์บอกอยู่
โอ้ FC หลายลืมไปไข่ไว้หลายวะ
แหมอาจารย์เอาไว้บอกพี่น้องเนี่ยมื้อนี้เขาไปใส่เขา
มื้ออื่นเราแห่อยู่บ้านโคกราม
ครับ
ตำบลบรบือ
อ่า
อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคาม ครับผม
บ่ไกลเนาะประมาณสี่สิบกิโล
บ่ไกลครับ ประมาณสี่สิบห้าสิบโล
ห้าสิบโล
แห่เสร็จแล้วก็
บอกเลย
มื้อสามสิบเอ็ด โอ้ สามสิบ
เออ
สามสิบไปอำเภอชุมพลบุรี
ครับผม
จังหวัดสุรินทร์ครับ จวดยาวยาวส่งท้ายก่อนเข้าพรรษา
เออ
หลังจากนั้นมาก็รอติดตามเบิ่งครับว่าทีมงานสิไปทำการแสดงอยู่ไส
ครับผม
พี่น้องใกล้อยู่ไสไปอยู่หั้นครับ พี่น้อง FC ช่องบ่าวเบียร์ครับ
ครับผม
ใกล้หม้องใดไปหม้องหั้นครับ ไปให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เดี๋ยวช่องต่อไปกับอาจารย์อ้อย
โอ้เฮ็ดบ่บุล่ะ มันหลายล่ะ
เดี๋ยวดิอาจารย์เบาวิวอีกช่องหนึ่งครับ
จันบ่าววิว โอ้ก็สิมี โอ้ ผู้ติดตามเพิ่นหลายเนาะ
เออ
สองก่อนครับ
ช่องคลอด
เอาคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งว่าสรุปทีมงานเขาได้นอนนี่เนาะ
นี่ครับห้อง
นี่ครับ
สร้างเสร็จใหม่ๆครับ
มองไม่เลย
โอ้บ่ทันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ปานใดแต่ว่าก็ก็นอนได้ครับ นอนได้ เบิ่งรอยเชื่อมรอยหยังยังอยู่เนาะ สีเพิ่นก็บ่ทันทาเดะ
อืม
มื้อนี้อาจารย์เบียร์ก็มื้อนี้ที่นอนแต่ง
ครับ
เขาพากันปูสาดปูเสื่อนอน เลาผูกเปลนอนผู้เดียว
บ่มีผ้าปู
เลาว่า เอ้า สะดวกแบบใดก็เอาแบบนั้นล่ะครับ
ครับ
บ่ว่ากัน
อิหยังก็บ่โจแล้วว่าอิหยังก็ไอ้เพิ่นบ่เว้าอิหยังเพิ่นเว้าดูไหมอยู่แบบบ่มีเงื่อนไขเด้
แม่น
อย่าสร้างเงื่อนไขเด้
เออ พัดลมก็ยังบ่ทันได้มีครับ
อืม
เพราะว่าก็นี่ก็เอาจาก ลงมาจากรถแห่ครับ มาใช้ก่อนชั่วคราว ปลั๊กไฟก็พร้อมกัน
ครับผม
พ่วงได้เลยนะครับ เบิ่งเต็ม
แต่ว่าพี่น้องเขาอยู่บอกปุ๊บ
อาบน้ำแล้วเร็วแท้
มันหนาวก็เดียวสากกัน
ลิง ลิงเหรอ
นี่อาบนอนเนาะบ่ได้อาบไปเที่ยวแหม
ลิงอะน้ำโดนมาเลยส่วนคนสิแห้ง
นี่อยากไปช่วยสิช่วยสิซึมเนาะ
มันเซ็กซี่นะ
เอาจากนาทีแล้วอาจารย์
หกหนึ่ง
นี่
เอ๊ะสวัสดีฮอดแปดนาที
อีกสองนาทีเอา
เดี๋ยวว่าจะแบบกระซ่าป่ะวันนี้
บ่
พี่ขี้เกียจ
จ้า ช้าเดะ
สะอาบน้ำเนาะ
บ่แต่ว่า อั่น มือกีตาร์เราไปนอนไสแท้เดะ
เออ
แต่ว่าเอิ้นมาพี่ดิ
เอาแล้วอยู่ไสครับ
เลาอยู่ไสบัดนี้
รถบ่อยู่ไส
มือกีตาร์เขาเสียตอนนี้อย่าแล้วเขาผิดห้อง
บ่แม่นลืมเอามาแต่งานบ่สิบ่ บ่าวเบียร์สิบ่ได้ไปรับเอาอยู่งานคือ
โอ้ ย
นักร้องหมวยบ่
มันเรียน มันสิเรียนกลับอุดรไป
ได้แล่นกลับไปเอาคือนักร้องหมวยมื้อนั้นเดะ
มาอยู่มาอยู่เห็นเห็นกันอยู่
บ่
เออ
มาอยู่เนาะแต่ว่าบ่รู้ไปนอนไส
เพิ่นก็ลงรถก็ว่าสิไปอาบน้ำเด้
แม่นบ่
ก็อาบน้ำแล้วเราเสียไหม
ที่เขา
โอ้ยเราอยู่รถบ่อยู่ไสอยู่เปิดอยู่เทิงรถนอนบ่
ก็ห้องหนึ่ง
ก็มาสี่ประตูแล้วเนาะเออ
ห้องหนึ่งนอนได้สี่คนครับ สินอนห้าคนก็สิโพดโพเนาะครับ เหล็ก
เกินหูเมียขึ้นก็สิเหยียบคอกันอีกล่ะ
อ่า ก็
มาแต่ง
มาตรฐานอยู่ดอกครับ คันบ่มาตรฐานจารย์บอสขึ้นก็สิหรูปุโลด
นี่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 ขึ้นไปขึ้นไปลิงลิงเกาะขึ้นได้แบบนี้ลิง
เอาแล้วกูอะ
เดี๋ยวมื้ออื่นมื้ออื่นเขาก็ต้องลุ้นอีกมื้อแซงเขาอยู่คนเก่าอยู่ว่ะ
นะ
บ่ บ่น่าคนเก่าครับ <laughs> น่าจะเป็นคนใหม่ล่ะ
บ่น่ะ
เออ
เปลี่ยนหน้า
ต้องเหมือนรอบรอบรอบนั้นเนาะสามงานสามคนเลย
งาน งานละคนครับ รอบนี้ก็งานละคนคือกัน
ฝากความไปหาพ่อใหญ่แหม่มเด้อลูกเต้าให้อภัยแล้ว
ไม่ให้อภัยหรอกข่อยว่าแล้วเจ้าสิบ่กล้า
เอา
เออ
เจ้าเจ้าสิบ่ใจบ่ดำนานข่อยวะ
บ่าวเบียร์ปิดคลิปไป
เอาครับยังไงก็
ฝันดี
ฝากเด้อครับ ฝากกดติดตามช่องบ่าวเบียร์รถแห่สาวน้อยลำเพลิน Official นะครับ เดี๋ยวสีไทยเอ่อบรรยากาศหน้ารถให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ